ขนาดเหมือนเรือรบค่ะสีเทาๆจะหายไปเหมือนกัน
ระวังเชื้อโรคนะ
อ่า
มันจะ มันจะผุดขึ้นมาจากตัวแล้วมันจะติดต่อลามยิ่งกว่าเชื้อมีบ้าซะอีก
หมอปลายพายกระซิบ หนึ่งในหมอดูชื่อดังที่ก่อนหน้านี้เคยออกรายการมามากมาย และทำนายในเรื่องราวของภัยพิบัติของทางประเทศไทยหรือต่างประเทศ รวมถึงโรคภัยไข้เจ็บ ทำให้หลายคนนั้นเฝ้าติดตามดูว่าจะเกิดจริงหรือไม่ ครั้งหนึ่ง หมอปลายได้ออกรายการวูดดี้ตื่นมาคุย และได้สร้างเสียงฮือฮาด้วยคำทำนายสุดแม่นเกี่ยวกับเรือรบเกาหลี หรือเรือแซวอน ว่าจะมีเรือลำใหญ่จมลงน้ำ หลังจากนั้นทำให้เธอนั้นดังในชั่วข้ามคืน เราลองไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของเธอกันเลยครับ
แบบว่ารุนแรงเกิดขึ้นไหมทั้งในและต่างประเทศจะมีอีกไหมการสูญเสียอะไรใหญ่ๆแบบนี้มีไหม
เอ
ระดับโลกมี่ไหม
อ มีเรื่องเรือค่ะ
อ่ะยังไง
ขนาดเหมือนเรือรบค่ะสีเทาๆจะหายไปเหมือนกันแต่ไม่ทราบว่าข่าวเนี่ยจะออกทั่วโลกแบบนี้อีกหรือเปล่า
เอาใหม่สิเรือรบ
คล้ายๆเรือรบค่ะ
คล้ายๆเรือรบ
ใช่ค่ะสีเทาใช่ค่ะค่ะแล้วก็
สีเทาๆจะหายแบบนี้อีกเลย
หายไปเหมือนกันค่ะไม่ทราบสาเหตุ
ทางน้ำอีกแล้ว
ทางน้ำค่ะ
พอมาในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีคนนำคลิปของหมอปลายพายกระซิบที่เคยออกรายการต่างๆ และเอ่ยปากกันว่าแม่นมากๆ ในครั้งนี้ทางรายการมูเตลูจะพาทุกท่านมาย้อนฟังคลิปเสียงของหมอปลายพายกระซิบกัน ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง
อีโบลา
อะไรเกิดขึ้นเกี่ยวกับอะไรเหล่านี้ไหมอ่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้ทำนายไว้ท่านบอกไว้ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์
บอกไว้ตั้งแต่เดือนนั้นว่าอะไร
บอกไว้ว่า
ระวังเชื้อโรคนะ
อ่า
มันจะมันจะผุดขึ้นมาจากตัวแล้วมันจะติดต่อลามยิ่งกว่าเชื้อมีบ้าซะอีกใช่
คืออีโบลาเนี่ยเขาบอกว่าสามารถติดจากเหงื่อกับเหงื่อได้เลย
อืม
ได้เลย
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ทันทีอ่ะ
แล้วแล้วคืออันนี้อันนี้มัน
มันคือกระบวนการทำลายล้างอย่างหนึ่งเหมือนกับเอ่อนิวเคลียร์พวกเนี้ยค่ะ
ป้องกันตัวเองยังไงครับจากเชื้ออีโบลา
ต้องขึ้นอยู่กับนักวิทยาศาสตร์มันเป็นอะไรที่พูดยากอะค่ะมันเป็นเชื้อที่มาจากจากการไปเก็บมาจากนอกโลกหรือเปล่า
อ๋อ อ๋อ
ที่มาแพร่กันเนี่ยใช่